บังเอิญมากเฟนคลับเจอพระเอกซุปตาร์ยืนซื้อมันเผาเอาใจเฟน เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่เฟนคลับลุ้นหนักมากว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีเรื่องแต่งงานสักทีสำหรับณเดชน์ คุกิมิยะและญาญ่า อุรัสยา และก็ดูเหมือนว่าตอนนี้นั้นทั้งคู่จะมีโมเมนต์หวานๆออกมาผ่านสื่อให้ได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆเลยล่ะค่ะ บอกเลยค่ะว่าความรักดูแฮปปี้สุดๆ ซึ่งในตอนนี้ญาญ่านั้นได้แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวทะเลเพื่อฉลองวันเกิดคุณแม่นั่นเองค่ะ ล่าสุดมีเฟนคลับผู้โชคดีบังเอิญเจอณเดชน์ที่ห้างแห่งหนึ่ง ซึ่งหนุ่มณเดชน์นั้นกำลังยืนซื้อมันเผาอยู่ ทั้งนี้เฟนคลับเนี่ยต่างพากันแซวว่า หนุ่มณเดชน์นั้นไปซื้อมันเผาซื้อไอศครีมเพื่อรอญาญ่าหรือเปล่านะ เพราะในวันนี้ทราบมาว่าญาญ่าเนี่ยจะเดินทางกลับมาจากทะเลแล้วนั่นเองค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ